สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอุนอร์เวย์คุณแม่พาสวยรวยไปด้วยกันนะคะอ่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณตัวเอง ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลมาเข้าไหลมาเทมานะคะอาขอบคุณตัวเองที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็คิดบวกนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอุได้ไปฟังเฮียน็อตก็คือชอบฟังคนที่มีวิสัยทัศน์ของความสำเร็จนะคะ คนที่มีชีวิตดีๆอยู่เนี่ยเขาจะมีวิธีคิดที่พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นอุชอบฟังแล้วก็มาพิจารณากับตัวเอง แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เงินเนี่ยเราไม่มีเราก็จะใช้เงินไปซื้ออะไรไปเราก็จะเครียดแล้วว่าอุ้ยมันสำคัญไหมมันจำเป็นไหมให้ไปแล้วเขาจะไปทำอะไร โอนไปแล้วเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์หรือเปล่าเราเครียด แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดแบบนี้ค่ะ เออ เรามีความสุขที่ได้ให้ ให้ไปแล้วเขาจะไปทำอะไรก็ช่างเขา เราให้เรามีความสุข เนี่ย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งของคนมีเงินของคนที่มีคุณภาพชีวิตดีๆ เขาเอามาใช้กันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณเฉลิมฉลองกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้อุตื่นเช้าขึ้นมาแล้วอุพับผ้าห่มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของเราแล้วนะ ก็มีความสุขภูมิใจในตัวเองนะคะ เราสำเร็จตั้งแต่เราตื่นนอนแล้วนะคะ แล้วต่อมาก็มองดูบ้านนะคะ เคยเป็นคนที่มองดูบ้านโอ้ยรกจังวะ เอ้ยทำไมบ้านรกจัง แต่จริงๆแล้วนะคะ จากที่เราจะมองแล้วบอกว่าบ้านรกจัง เราก็แค่ลุกขึ้นไปเก็บค่ะ เก็บกวาดมันก็สะอาด เฮ้ยวันนี้อุทำแล้วอุรู้สึกว่า เออ ทำไมเราต้องไปนั่งเครียด ทำไมเราต้องนั่งคิดเยอะ ทั้งๆที่เราแค่ลุกไปทำ ดังนั้นก็เลยอยากก็เลยได้แง่คิดได้เคล็ดลับจะมาบอกแบ่งปันนะคะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ อ่า คุณก็แค่ทำมัน ทำเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ทำมันเสร็จ คุณก็จะกลายเป็นคนสำเร็จนะคะ อย่างอ่ะจริงๆเลยทำออนไลน์เนี่ย บางคนเล่นมือถือไม่เป็น บางคนเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เป็น โพสต์ก็ยังไม่เป็นอ่ะถ่ายรูปตัวเองก็ยังเขินๆ จะพูดอะไรก็ยังไม่กล้านะคะ กลัวเขาว่าอายกล้องบ้างสารพัดเหตุผลต่างๆนานานะคะ แต่ถ้าคุณลองลุกขึ้นมาสิ คุณลองทำมันสิ ถ้าคุณมัวแต่คิด คุณจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์นั้นมันจะเป็นยังไง แต่เมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำนะคะ อ่ะ เราอายจริงเหรอ อ่ะ เราก็ทำได้นี่ พอเราไปคุยกับใคร เอาเขาจะด่าเราไหม เขาก็ไม่ได้ด่าเรานี่ หรือถ้าเขาจะด่าเราก็แค่รู้ว่าเขาด่าเรามาแล้วเราจะรับมือกับความรู้สึก รับมือกับสิ่งนั้นยังไง เนี่ยค่ะคือเคล็ดลับที่มันทำให้เรา ที่มันทำให้อุกลายเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะทำ กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะลุยกับสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้มาทำเจอเนสต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้อูได้ คิด ในทางที่คนสำเร็จเขาคิดกัน แล้วก็ได้แบบมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างวันนี้ทำคลิปออกมาก็แบบเออก็ก็คิดแบบนี้นะคะ ก็เลยมาแบ่งปันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ลองเอาไปทำลองเอาไปคิดดูนะคะหนึ่งแหละสรุปง่ายๆก็คือขอบคุณเงินค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้จ่ายอะไรไป ถ้าเราตัดสินใจที่จะใช้มันไป ก็จงขอบคุณมันที่ทำให้เรามีความสุขนะคะสองเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนะคะ ตื่นเช้ามาอะไรที่คุณทำมันได้ก็คุณก็แฮปปี้ดีใจนะคะ ขอบคุณนะคะกับสิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันเกิดผลลัพธ์นะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะดึงดูดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาหาเรานะคะ คิดบวกเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนสำเร็จเขาทำกันเขาคิดกัน ถ้าเมื่อไหร่เราคิดดีนะคะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามา เมื่อไหร่เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดดีเราจะได้วิธีการดีๆเข้ามาหาเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราได้ที่เราคิดลบนะคะ เรามองสิ่งลบๆ เรามองหาสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเรา วันนี้นะคะ ถ้าคุณหมดกำลังใจ ถ้าคุณเหนื่อยคุณท้ออยู่ คุณลองมองหาสิ่งที่จะมากระตุ้นคุณสิ่งที่มาเป็นแรงผลักดันให้คุณนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาอยากได้อะไรอยากทำอะไรลงมือทำค่ะ ทำมันให้เสร็จ แล้วคุณจะกลายเป็นคนสำเร็จที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็ฝากไว้นะคะให้และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ